กลายเป็นภาพไวรัลอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ หลังจากแรปเปอร์สาวมิลลิดนุภา ได้โพสต์รูปภาพอวดบัตรประชาชนของตัวเอง โดยระบุแคปชั่นว่า ถ่ายบัตรประชาชนแต่ดันติดพ้อยขา ทิ้งโพก แม่งเงย สูงไม่ถึง 160 เลย นอย แต่หน้าสวย ปึ้ง ไม่นอยละ เอ้า งานนี้ค่ะชาวเน็ตแห่อวยยศในความสวยของสาวมิลลิที่ตะลึงไปทั่วโซเชียล เพราะลุคคือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทรงผม เมคอัพที่ดีไปหมด พร้อมสอบถามเทคนิคให้ถ่ายออกมาได้สวยเป๊ะปังขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ คือถ่ายที่เขตไหน เพราะจะตามไปถ่ายบ้าง โดยชาวเน็ตค่ะก็พร้อมใจกันเข้ามาระบุพิกัดว่าที่มิลลิไปถ่ายคือเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังการันตีด้วยว่าเขตนี้เขาถ่ายสวยจริงจ้า ด้านมิลลิเองค่ะได้เผยถึงเทคนิคสั้นๆว่า คนขอทริคถ่ายบัตรประชาชนโคตรเยอะ <laughs> ฮ่าๆแต่จริงๆ เอามาจากเน็ตเหมือนกันฮะ 1. ใส่เสื้อสีเข้ม แต่นี่ชอบให้มันมีลูกเล่นที่คอด้วย 2. เมคอัพดู natural มาก แต่ตัวจริงก็กดไปเข้มกว่าปกติอยู่ครับ โดยเฉพาะแก้มกับปาก และ fun fact จังหวะกดชัตเตอร์ ให้เงยหน้ากระดกนิดนึง ลมพัดแบบซึม ผมสยายเลย ลมมาไงไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่าและล่าสุดค่ะเพจเขตบางพลัด ได้แชร์รูปภาพของสาวมิลลิพร้อมระบุแคปชั่นเชิญชวนคนมาถ่ายที่เขตว่า บัตรประชาชนหมดอายุกันหรือยังคะ ถ่ายสวย ถ่ายดี ถ่ายปังต้องเขตบางพลัดนะคะ